บริษัท Kijsetthi ผู้นำทำวิถียนตรกรรมมายาวไกล ต่อตัวทั้งรถ10 ล้อรถพ่วงรถบัสพร้อมจำหน่ายอะไร ซื่อสัตย์จริงใจ บรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณ ประสบการณ์ยาวนาน
จากอู่ต่อกิจไพศาลบริษัทแม่
มั่นคงเที่ยงแท้
เจ้ารถมากมายใช้บริการเราเป็นผู้นำความคิดบริษัท Kijsetthi สุพรรณพร้อมอะไรยนต์ยวดยานงานทุกชิ้นงานมาตรฐานดังว่า
ทั้งสร้างทั้งซ่อมทั้งซื้อทั้งขาย
พร้อมอะไร บริการให้พร้อมน้ำใจ ทั่วทิศไทย บริการด้วยใจ
บริษัท Kijsetthi สุพรรณบุรียิ่งใหญ่หลากหลาย
ทุกระบบและไม่ครบวงจรไม่ต้องเดือดร้อนให้ไปที่ไหนไหน
สร้างสรรค์เชี่ยวชาญความคิดเป็นทั้งผู้ผลิตและเป็นผู้จำหน่าย
เป็นแบรนด์แดกดีลเลอร์ต่อตัวทั้งเชี่ยวชาญเชิงช้างมาตรฐานงานใช้
Kijsetthi ครบเครื่องเรื่องรถทุกอย่างทำหมดต้มรถประกันภัย
ประสบการณ์กว่า 25 ปี Kijsetthi ต้องกิจไปซ่านก็ใช้
เป็นหนึ่งเดียวที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่แท้ fuso ประเทศไทย
ซื่อสัตย์จริงใจ มันทุกถึงใจกำไรถึงคุณ สร้างก็ดีซ่อมก็ดีซื้อก็ดีขายก็ดีอะไรก็ดีบริการก็ดีขอเชิญน้องพี่ที่ Kijsetthi อะไหล่ยนต์สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีกิจ เศรษฐีอะไรยนต์สุพรรณบุรี
สวัสดีทุกท่านนะครับ ปี 60 นี้นะครับ เรา fuso ก็จะเริ่มเต็มตัวนะครับ เป็นในนามของ Mercedes-Benz นะครับ ตอนนี้เราไม่ใช่ fuso Truck แล้ว เรา ในประเทศไทยเนี่ย เดมเลอร์เนี่ยเลือกแค่ 9 ที่นะครับ เราติด1 ใน 9 ของประเทศไทยนะฮะ ก็ขอให้พวกเรานั้นเนี่ย ภูมิใจว่า เราคนบางกุ้งหรือคนใกล้ๆเนี่ยสามารถ เป็น dealer ของเดมเลอร์หรือ Mercedes-Benz ของเยอรมนีนะครับ นะก็ขอทุกคนนั้นตั้งใจทำงานเต็มที่นะแล้วเราก็จะรับรถประกันมากขึ้น แล้วเราก็จะเป็น dealer แรกๆของประเทศไทยที่นำรถ JAC มาขาย นะครับ ขอบคุณครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะบอกว่าปีหน้าผมก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ จะพยายามทำเต็มที่
ที่นี่เรามีของดีที่ kijsetthi อะไหล่ยนต์สุพรรณเป็นตัวแทนและของแบรนด์ fuso รถคุณและจะสวยจะโกเอาไว้ใช้ไว้โชว์และก็ดีทั้งนั้น 3 ล้อ4 ล้อ6 ล้อ 10 ล้อแล้วก็ต่อให้ทัน รถพ่วงก็ไม่จำกัดจะต่อรถบัสคุณจะเอากี่คันชาวรถไว้ใจตามติดตั้งแต่อู่ต่อกิจไพศาลที่นี่เรามีของดีที่ kijsetthi อะไหล่ยนต์สุพรรณเป็นตัวแทนและของแบรนด์ fuso รถคุณและจะสวยจะโกเอาไว้ใช้ไว้โชว์และก็ดีทั้งนั้น
เชิงช่างและฝีมือเราเฉียบ
ต่อนิ่งต่อเนียบมานานแสนนาน
เพียบพร้อมแล้วมาด้วยอะไร
ซ่อมรถประกันภัยเชื่อใจกันมานาน
จะสร้างจะซ่อมทั้งที
ไม่รู้จะไปไหนดี
ไปที่ kijsetthi อะไหล่ยนต์สุพรรณที่นี่เรามีของดีที่ kijsetthi อะไหล่ยนต์สุพรรณเป็นตัวแทนและของแบรนด์ fuso รถคุณและจะสวยจะโกเอาไว้ใช้ไว้โชว์และก็ดีทั้งนั้น ทุกระบบและไม่ครบวงจรแน่นอนสุดยอดบริการซ่อมสร้างให้เสร็จให้สิ้นงานทุกชิ้นมี มาตรฐาน เรื่องรถเรารู้เรื่องดีที่ kijsetthi อะไหล่ยนต์สุพรรณที่นี่เรามีของดีที่ kijsetthi อะไหล่ยนต์สุพรรณเป็นตัวแทนและของแบรนด์fuso รถคุณและจะสวยจะโกเอาไว้ใช้ไว้โชว์แล้วก็ดีทั้งนั้น
เป็นแบรนด์แรก dealer ต่อตัวทั้ง
เจียวจ้างเจินช่างมีมาตรฐาน
จำในอะไรแท้fuso
ค่าใช้ค่าโชว์ผู้มีประสบการณ์
ดูแลกันอย่างใกล้ชิด
บริการกันเหมือนญาติมิตรครอบครัวผู้กิจเป็นผู้บริหาร
ครอบครัวผู้กิจเป็นผู้บริหาร
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์จริงใจบรรทุกถึงใจและกำไรถึงคุณ ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์จริงใจบรรทุกถึงใจและกำไรถึงคุณ บริการกันอย่างญาติมิตรครอบครัวผู้กิจเป็นผู้บริหาร